คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อารมณ์ศิลปินจอยเข้าสิงค่ะแต่ว่ามีอะคูเลเล่แต่ว่ายังเล่นไม่เป็นนะคะจอยก็เลยต้องมาหาคนสอนที่ร้านขายเครื่องดนตรีว่าแล้วไปกันเลยค่ะ
คนสอนหน้าตาจะดีไหมนะ
อุ๊ย มาแล้วไม่ผิดหวังเห็นคนเล่นกีตาร์อยู่พอดี
ไปให้เขาสอนเลยดีกว่าค่ะ
หน้าตาคุ้นๆแต่เดี๋ยวถามก่อนมาทำอะไรที่ร้านขายเครื่องดนตรีวันนี้
คือผมก็ใช้ชีวิตอยู่แถวๆนี้แหละครับ
โอ้
ไม่บ้านก็ร้านขายเครื่องดนตรีจริงๆแล้วมันต้องคอยอัปเดตว่ามันมี ทั้งเครื่องดนตรีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือว่ามันอาจจะมีอุปกรณ์เสริมในการที่เราจะโชว์ต่างๆ
ได้ข่าวว่าก็เปิดอัลบั้มใหม่ โอ้โห ขายของไวมากชุดนี้
Solo Motion ชุดนี้ก็เหมือนเดิมก็ทำงานโปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็ทำมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
เองอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่เราก็เต็มที่สุดๆนะครับใช่แล้ว
แต่วันนี้เจอตัวเป็นๆกับแดนนี้ต้องให้แดนร้องเพลงให้พี่ฟัง
เดี๋ยวร้องเพลงทดเวลาบาดเจ็บให้ฟัง
อ๋อ
เพราะว่าเวลาอยู่กับพี่จอยได้ไม่นานเพียงหนึ่งนาทีที่เธออยู่
ต่อเวลาที่มีอยู่ฉันอยากจะทำ
ลืมอ่ะ
แม้งานเนี้ยหนุ่มแดนเลยขอเนียนๆพาสาวจอยดูเครื่องดนตรีในร้านกลบเกลื่อนซะเลย
เพียงเธอยังรักเธอ จะพยายามยังไง
เคยสอนเครื่องดนตรีให้น้องแพทเล่นมั้งเปล่ากีตาร์เนี่ย
เคยสอนกีตาร์ครับ
ผมว่าแล้วมุกจีบหญิง
ไม่มุก
อะความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะพรุ่งนี้หนุ่มแดนจะขอเดี่ยวเปียโนและโชว์เพลงพิเศษเอาใจแฟนดาวกระจายด้วยค่ะ